อยากเห็นเครื่องเขาตะกนแม่ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง นั่งกินส้มตำกันนะคะตำซั่วกุ้งยำแรงค่ะ
อืมค่ะ
นี่โกนะ
ที่ทุ่งนานะคะ มื้อเขาสิไปเก็บเห็ดกันนะคะ
เอาเบิ้ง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 สิกินให้เบิ้ง
มื้อสิไปเก็บเห็ดนะคะ
ไปเก็บเห็ดค่ะที่ใส่ชุดบ่ายน้ำไปเก็บเห็ด
ชุดดำน้ำ
ชุดดำน้ำจ้ะ
อืมเหงื่อออกกับแบบห่อนแห้ง
รองเท้าตีนเป็ดอะจ้ะ
ฝนสิบ่ตกใส่เฮาซะอยู่สู่มื้ออื่นเป็นตาฝนตกแท้
เจ้าเข้มเหรอไป
ตอนเค็มได้แล้วอืมเอาเค็มได้แล้วตกก็ที่เป็นหยังตกกระมวลเพื่อการเก็บเห็ดอ่ะ
ยังเข้มอยู่
นี่นะคะ
จะไปกินอีเดียนเคยเถอะ
นี่ค่ะ
เห็ดอัน
ผักแกล้ม
เห็ดเน่าเบิดนักเน่าคากระตานะฝนตกใส่อ่ะ
โอ้ยให้มันได้ก่อนเถอะ <laughs> โซเล่กันแล้วนะครับไปเก็บเห็ดจะสิได้บ่ได้ค่ะโซเล่กันแล้ว
เปียกหมอดยอดนะบางอีเดียนนะ
สิไปเก็บเห็ดแต่ว่าโซกันว่าสิไปซื้อบ้านใด
พรุ่งนี้เราจะเอารถเปิดประทุนไปกันนะคะ
นะคะ
ลัมโบกินี่เปิดประทุนค่ะ
แพ็กว่าหันบ่หลุดกินนะแพ็กนี่แห้ง
บักสตอแซ่บๆดิ
มักสตอมันอันบ่คุมอะไรนะ
เออ สามแพ็คร้อยเนาะ
เนี่ยแต่แกะแกะแล้วน่ะ
แพ็คนี้มีกินอยู่
เออ
แพ็กนี่
ซื้อ
แพ็ค
มีกิน
แบบนี้ดีกว่า
นี้เป็นอะไรโอโอเนาะ
เอา
แพ็คนี้มันแห้งอยู่กินแห้งอยู่ แต่ว่าแพ็คแพ็คแรกบ่บ่เหม็น
อืม
บานอันเพชรนะ
อันนี้มันแก่ครับ
เงินแกแล้ว
ผักกันจองต้องลวก ลวกบ่อาสิลวกให้กิน
บ่
เรากินกับหยัง
ว่าไปทันนี่สิลวกกิน
สามแพ็คร้อยพอซื้อตายว่าเพราะว่าเพิ่นแกะแล้ว
แม่นซั่วสิแก่
แม่น
เออ
บ่เอาอันแกะปวดหัว ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินจั่งซี้แหม
อืม
มันก็นี่ตลอด
เพิ่นแกะให้เฮาแล้วนะพอซื้อตายว่า
อืมนั่งกินพร้อมลูกๆได้นะพีค่ะ
ส่วนกันอยู่มาก็ได้
ลูกฉันค่ะไม่ใช่หมา
ผู้ใดขี้เดียดมาก็อยู่บ่ได้ดอก
ลูกฉันมีทั้งหมดสิบตัว มันก็บ่ได้เข้ามาเหม็นตึงๆคือได้เนาะเขียว เออ
เดี๋ยวสิเอาบักข้อไปนำ
อืมหอดนอนอยู่ปลายตีนเขาพุ่น
ถุงบักข้ออยู่ไสคือแม่อยู่ในครัวเด้เนาะ
การเกียร์ไปได้ล่ะเอา
พูดอยู่เตียง
มันเหม็นได้ก็แล่นเอา
ก่อไปอ่ะ
อยู่เตียงอะ
มันอาบน้ำโลด
ยายเอ้ยไปล่าปลาอยู่เด้อ
เออ ไอโตมันฟักอยู่
ตัวเด้ตัวนี้มันเฮ็ดแซ่บคือกันวะ
บักเคน่ะนะลาบอ่ะ
เออ เขาเฮ็ดแซ่บอยู่ไผเขาเฮ็ดดอกมันสิอยากกินอยู่ดอก มันมันฟักอยู่โตมัน
ก็ได้อันอันนั้นอยู่ในอันบักนาวอ่ะ
เฮียพอย้ายก่อนเฮียอยู่ตักไปก่อน
อืม ถือเอากระจาแบบผักให้น้ำแม่น่ะ
ตอนแรกบอกให้มันออกมาคนเดียวเด้บ้าเจ้าของต้องไปน้ำเขาซะ
มันสิบ่อยากหรอกมั้งมีช่วยบอกว่าว่า
อืม
อะยายถ้าไปตำแจ่วให้ฉันนี่เด้อเจ้าสิไปนำบ่ไปนำบ่ได้เขาไปรถพ่วงคันเจ้าไปเจ้าก็เจ้าก็ได้ผ่าลงผ่าหมด
พวกโอ้บ่ไปดอก
ต้องไปดอกเราอีตุนเราเราซัวเขาสิขึ้นมาเราถ่ายอยู่ผู้เดียวตอนนี้ตุน
แล้ว บอแล้วก็อยากไปเที่ยวป่าที่อย่างกับห้องหนึ่งไหม
ถ้าเมื่อใดเอาเราไปเอาไปเขาให้เราไปเฝ้ารถ
ไปปล่อยไว้บ้านแล้วล่ะ
อย่าตัวรถปิกอัพไม่ได้สู่เขาสิเอารถปิกอัพไปรถเก๋งไปก็ได้ไปรถเปิดประทุนนั่นแหละเลิศสุดแล้ว
อืม แต่
แบบไปแบบสมถะ
ว่าเข้ม
อื้อไปจอดไว้วัดบ่มีอีหยังวัดดี
อะข่อยสิไปลู่ยายก็เลยตัวรถสุสิแล้วมาอวยมาสุยาพากูไปลงป่าเด้อสู่ เอาแมงเมามาแล้วสู่ฝนสิตกแฮงได้มือแรงอะถ้าเบิ่งยามมือเว้นหมดกับขนไข่
ระดับใด ถ้าหมดถ้าหมดไตน่ะแม่นเลยเมื่อใดหมดไตอ่ะ
มื้อนี้อ้ายไปอันย่างเบิ่งอยู่อันโฮมบักม่วง มีบักม่วงอยู่สองสามหน่วย
ผักกะแยงอัน ต้มใส่ปลาดุก
แล้วก็มี
สั่งนี้สั่งนี้หมกม่วงหน่อยค่ะเด้อ
แซ่บแซ่บ
แล้วก็มีมิมมันหลงเหลืออยู่ แล้วก็มีมิมหลายหาง ฉันจะรวยเพราะว่ามิมมันอยู่บ้านฉัน
มือฟักหมูพ้นไปนี่พ้นไปพ่อ
แม่นบ่
เออของเก็บเอาเบิด
อืม ยอมได้หน่อย
อยากไปตกแห้งๆเต็มให้นะอยากไปเก็บอีกระปูมันสิมีบ่หึงสิออกบ่
โอ้ย
บ่ออกแล้วมันวานเขาแล้วเนาะ
อยากกินอ้อม
ไม่มีหรอก
เนี่ย
นอกจากมันยามสิถือไซพุ่นแหล้ว
กินไม่ได้ลูก ตาหาข้าวให้หรือเปล่าก็ไปหาตาสิเมียงเมามาเดี๋ยวปะจะตาย
สั่งแต่แมงเมาอีกแล้วมา
เออ
ปีกมันลนเนี่ยใจให้
มาหลายแล้ว
ยังก็
อืมแล้ว
หวานเนาะ
นั่งกินซีอิมแล้วจ้ะ ฝากกดติดตามช่องกระเทยชัยภูมิด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปก่อนค่ะ กินส้มตำเสร็จแล้วเราก็จะกินข้าวแลงกับลาบป่าเนาะ ลาบป่าในท้องมาสั่น สวัสดีค่ะ